ครับชาวคณิตติดบั๊กทุกๆคนนะครับวันนี้เรามาฝึก คลิกการทำข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นข้อสอบแข่งขันนะครับซึ่งนะครับหลายคนเจอแบบนี้ปุ๊บนะครับอาจจะอึ้งไปนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วถามว่ายากไหมไม่ได้ยากเลยฮะทุกคนลองฝึกแล้วก็เอาไปใช้ทำผมคิดว่าโจทย์ตรงนี้ เด็กๆทำได้อยู่แล้วนะครับสบายมากนะครับ มาดูครับโจทย์บอกว่าอะไรครับโจทย์บอกว่า4ยกกำลัง x บวก4กำลัง x บวก4กำลัง x บวก4กำลัง x เท่ากับ2นะครับมี4กำลัง x ทั้งหมด4จุดนะครับมาบวกกันมาดูวิธีการนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับเด็กๆครับ4กำลัง x เนี่ยนะครับเด็กๆสังเกตนะครับถ้าเรามองเป็นตัวร่วมกันนะครับ คุณครูดึงเอา4กำลัง x ออกมานะครับข้างใน นะครับพจน์ที่1พจน์ที่1นี้จะเหลืออะไรครับลูกดึงมาแล้วก็จะเหลือ1ใช่ปะ บวกกับพจน์ที่2ก็จะเหลือ1บวกกับพจน์ที่3ก็จะเหลือ1บวกกับพจน์ที่4ก็จะเหลือ1เห็นไหมครับแล้วจะเท่ากับอะไรลูก เท่ากับ2นะครับวันนี้เราดึงตัวร่วมนะครับ แกงออกดึงออกกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูได้อะไรมาครับ คุณครูจะได้4กำลัง x นะครับในวงเล็บนี้เหลืออะไรครับลูก1บวก1บวก1บวก1ได้4ถูกต้องไหมครับ แล้วฝั่งนี้ก็คือ2นะครับ ทีนี้4กับตัวนี้มันคูณกันอยู่เห็นไหมครับมันคูณกันอยู่ คุณครูจะได้มาเป็น4กำลัง x เท่ากับ2ย้าย4ตัวนี้มาครับ ย้าย4ตัวนี้มานะครับจากคูณกลายเป็นหารครับ นี่แล้วคุณครูก็ ตัดนะ คุณครูก็ตัดครับ2 1 2ครับ2 2 4ครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บครับ ฝั่งซ้ายมือคุณครูยังเป็น4กำลัง x ฝั่งนี้ได้ เศษ1ส่วน2มาถึงตรงนี้เด็กๆครับมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะครับมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะคุณครูเขียนตรงนี้นะครับ กรณีที่ a ยกกำลังลบ n นะครับเราจะได้มาเท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง n ทำนองเดียวกันถ้ามัน a กำลัง n เนี่ยเรายก ขึ้นไปข้างบนมันก็ต้องติดลบถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะได้ตัวนี้มาคืออะไรครับลูกนี่4กำลัง x นะครับเท่ากับ2เนี่ย2มันยกกำลังอะไรอยู่ลูกมันกำลังลบไอ้โทษทีกำลัง1นะครับไม่ใช่ลบ1ใหม่ นะครับมันคือกำลัง1นะครับถ้าคุณครูเอาขึ้นไปข้างบนมันจะกลายมาเป็น2กำลังลบ1นั่นเองใช่ไหมลูก2กำลังลบ1นะครับจากบวกกลายเป็นลบนะ ทีนี้เด็กๆครับไอ้ฝั่งซ้ายมือเรานะครับ4เนี่ยคุณครูสามารถเขียนใหม่ได้เป็น2กำลัง2 อ่ะคุณครูใส่ x อยู่เหมือนเดิม นะครับทำนองเดียวกันฝั่งขวาก็ยังเป็น2ลบ1นะครับ2กำลังลบ1นะแล้วไงต่อครับลูก คุณครูมันมีกฎอีกแล้วกฎอีกแล้วเลขยกกำลังมีกฎนี้อีกแล้วครับเด็กๆครับ นะ a กำลัง n m มันมีค่าเท่ากับ a กำลัง n m คือจับคูณกันนั่นเองนะครับคุณครูได้เลยมาครับคุณครูจะได้มาเป็น2กำลัง 2x ถูกต้องปะส่วนฝั่งนี้คือ2กำลังลบ1เด็กๆครับ เลขยกกำลังครับ เมื่อฐานมันเท่ากันครับมันมีกฎของมันนะครับ ฐานเป็นเลข2เหมือนกัน เห็นไหมครับ เราสามารถจับเลขยกกำลัง มาเท่ากันนั่นหมายความว่าไงครับลูกคุณครูสามารถที่จะจับ ตัวนี้เท่ากันได้เลย ใช่ไหมลูก นั่นหมายความว่าไงครับเพราะฉะนั้น คุณครูสามารถเขียนเป็น 2x ที่เป็นยกกำลังข้างบน เท่ากับลบ1ได้เลย แล้ว x คุณครูมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก x มีค่าเท่ากับเมื่อ2มันคูณอยู่ได้มาฝั่งนี้ก็ต้องกลายมาเป็นตัวหารนั่นเองก็จบแค่นี้ครับเรียบ